เป็นทางเข้า ปาวาละเจดีย์ สถานที่ ปลงอายุสังขาร พระเจ้า ที่เมือง ไพสาลี เป็นเมืองที่ สำคัญหลังจากที่พระเจ้าจำพรรษา ที่ 45 ซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณ 10 กิโล ก็ได้ วันเพ็ญเดือน 3 ก็มา ที่ตรงนี้ก็ได้ ปลงอายุสังขารว่าหลังจากนี้ไป 3 เดือน ตถาคตเจ้าจะ ปรินิพพาน เหตุผลที่พระเจ้าปลงอายุสังขารเพราะว่า มีอยู่ 3 ประการ การที่ 1 ก็คือ พุทธศาสนาตั้งมั่น การที่ 2 คือ พุทธบริษัทสามารถที่จะ ตอบปัญหาได้แก้ปัญหาได้ การที่ 3 คือ ว่าพุทธบริษัทสามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญ เหตุผลที่พระเจ้าไปนิพพานที่ กุสินาราก็เหตุผล 3 ประการ เพื่อแสดงสุทัศนสูตร เพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้าย เพื่อ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ อย่างสามัคคีธรรม นี่ก็เป็น ที่หนึ่งที่ เรามารู้มาเห็น เอามา เราจะเดินประทักษิณนะประทักษิณที่ ปลงอายุสังขารที่ตรงนี้นะ ปลงอายุสังขารคือ แล้วก็ถูกแบ่งพระบรมสารีริกธาตุมา เก็บไว้ที่นี้ แต่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะ
แต่ว่ายังไม่ปรินิพพานแต่ว่าพระอานนท์3
ลึกลงไปประมาณ
ครั้ง
10 ฟุต
3 ครั้งแล้วพระอานนท์ก็ไม่คัดค้าน
10 ฟุต
พี่จำได้ไหม
ไม่ได้อยู่ข้างบนนี้แต่สถูปมันพังเขาก็ ต้องขุดลงไปขุดลงไปต้องได้เอาไป เก็บไว้ที่ เมืองปัตตนะ แล้วก็ดร.ฉลองท่านก็ได้พาชาวบ้านไปเรียกร้อง ให้เอานำพระบรมสารีริกธาตุกลับมาก็ยังสร้างสถูปอยู่
พระอาจารย์คะที่ปลงตรงนี้แต่พระอานนท์ไม่ได้คัดค้าน3 ครั้ง
ก็ไม่ได้คัดค้านครับเพราะว่า
แต่ว่าปรินิพพานอีกที่หนึ่ง
พระนิพพานอยู่ห่างจากนี้ไป300 กว่ากิโล
อ๋อค่ะที่เนปาล
นี่ปลงอายุสังขารนี่สิ
ที่ปลง ไอ้เมืองป่านู้นนะ
ที่ขุดลงไปนี่คืออะไรคะที่
อ๋อเป็นสถูปที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ ที่1 ใน 8เนาะ
ครับอันนี้หลังจากที่ พระพุทธเจ้าจำพรรษาอยู่ห่างจากนี้ประมาณ10 กิโลครับก็เป็นที่ จำพรรษาที่45หลังจากที่ จำพรรษาแล้วก็ พระองค์ก็มานี้ครับทีนี้ ตามพระไตรปิฎกบอกว่าพระองค์ ทำนิมิตให้พระอานนท์ อาราธนาให้ผู้เจ้าอยู่ถ้าพระอานนท์นิมนต์ผู้เจ้าอยู่จะอยู่ได้120 ปี แต่ว่าพระอานนท์ก็ ไม่ได้ นิมนต์ ก็ใครก็ไปลงแต่โทษแต่พระอานนท์ <laughs> สุดท้าย อันนี้พระอานนท์ก็ไปนอนอยู่ต้นมะม่วงจนมะม่วงตายเลย อันนี้พญามารก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็อาราธนาให้พระเจ้าปรินิพพานครับ